ว้าวนี่แหละฮะ ประมาณนี้นะฮะมาคนเดียวเนาะสั่งเป็นชุดเล็กไปก่อนแล้วกันนะฮะชุดเล็กเนี่ยราคาสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมอ่าก็เหมาะสำหรับการมาทานคนเดียวนะในชุดก็บอกว่าจะมีหมูหมักหมูสามชั้นมีตับมีกุ้งมีปลาหมึกกรอบชุดผักรวมน้ำจิ้มซีฟู้ดพริกกระเทียมมะนาวแต่ว่าพวกน้ำจิ้มนี่ต้องแจ้งพนักงานว่าจะเอาอะไรนะเนี่ยฮะเราสั่งอันแรกเออต้องชมร้านนี้เลยว่ากระทะโคตรใหญ่นะ <laughs> ใหญ่มากเดี๋ยวเทียบกับมือ ใหญ่มากอะแล้วถ่านเขาแรงมากเลย นะสุดยอด อันนี้คือน้ำจิ้มหมูกระทะ signature นะฮะเดี๋ยวมาชิมก่อน อันนี้จะออกหวานนะฮะ หวานกำลังดีหวานกำลังดีแล้วเราก็เติมกระเทียมลงไป เดี๋ยวมาดูน้ำจิ้มสุกี้นะครับผมนี่ ชิมดูนะ เนื้อสัมผัสหนืดนะฮะหนืดดีเข้มข้นครับ ออกเค็มนะรสจะออกเค็มแต่อันเนี้ยบอกเลยว่าทีเด็ดนะครับผมชิมแล้วโอ้อันนี้ the best เลยฮะ น้ำจิ้มซีฟู้ดเขามีความเปรี้ยวกำลังดีต่อไปอันนี้ก็จะเป็นวัตถุดิบของเรานะครับ นี่ก็จะมีเนื้อหมูมีสามชั้น หมึกกรอบมีตับมีกุ้งนะฮะประมาณนี้ไข่ก็คนก่อนได้ เออแต่ว่าผักนี่เขาให้เยอะอยู่นะ <laughs> นี่ฮะเออเอาสิ ผักเนี่ยเน้นๆเลย ก็จะมีเป็นผักกาดนะครับผักกาดแครอทนะครับผักบุ้งเออนี้น่าจะผักกะหล่ำแล้วก็เห็ดเข็มทองวุ้นเส้นประมาณนี้อันนี้ล้นๆเลยฮะกินกระจุกๆโอเคเดี๋ยวเราเริ่มทานกันแล้ว